สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว Secret Invasion ในตอนที่ หนึ่ง กันนะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือมหันตภัยอำพรางนั่นเองครับ เหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ดัดแปลงมาจากอีเวนต์ในคอมิก Marvel ชื่อเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งเหตุการณ์เนี่ยถามว่า context มันเหมือนกันไหมนะครับผมจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละก็คือกลุ่มสครัลเอเลี่ยนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงร่างกาย ให้เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นคนนู้นคนนี้มาได้เนี่ยนะครับผมแทรกซึมเข้ามาในโลกนั่นเองนะครับและพวกเขาเองเนี่ยต้องการที่จะยึดโลกนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันนะแต่บอกไว้เลยว่าจุดที่แตกต่างกันระหว่างในซีรีส์แล้วก็แตกต่างกันจากใน comic เนี่ยอันนี้เข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่าในซีรีส์เองเนี่ยมันก็ต้องมาบริบทของจักรวาล MCU ถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยใน comic เองเนี่ยนะครับเขาใส่เต็มเลย Event Secret Invasion เนี่ยนะครับผมเปรียบได้เหมือนกับหนึ่ง Avenger Endgame เลยอะคือเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ระดับแบบอาฮีโร่ทั่วโลกแม่งต้องสนใจอะคือแม่งเป็นเหตุการณ์สงครามแบบโคตร big ของ Marvel ก็แล้วกันครับ แต่พอมาในแบบซีรีส์เนี่ยเขาเปลี่ยน mood เปลี่ยนอะไรไปเลย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะลืม mood ของซีรีส์ Marvel ไปนะครับว่าซีรีส์ของ Marvel เนี่ย mood มันจะไม่ได้เหมือนกับหนังถูกไหมคือหนังเองเนี่ยโอเคมันจบในประมาณช่วงเวลา สอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วหนังเองเนี่ยเขาทำให้คนหลายเพศหลายวัยดู เพราะฉะนั้นหนังมันจะครบรสกว่านะครับซีรีส์เองเนี่ยมันดูปุ๊บมันต่อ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 ไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มันก็เหมือนกับซีรีส์เรื่องอื่นๆของ Marvel นั่นแหละ ก็คือผมเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า Marvel เนี่ยพยายามที่จะเอาธีมซีรีส์ต่างๆที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใส่ความ Marvel เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโลกิอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นเอา Doctor Who มาถูกไหมหรือว่าเอ้ย Moon Knight อย่างเงี้ยธีมก็จะแบบออกผจญภัยหน่อยอารมณ์อินเดียนาโจนแบบโหดๆหน่อยนะครับหรือว่าแบบมิสมาเวลเองก็มีความเป็นเหมือนสารคดีประวัติศาสตร์นะครับผมหรือว่าวานด้าก็มีความซิทคอมถูกไหมอ่ะมันก็แบ่งๆกันไปกระจายกระจายกันไปนะครับแล้วก็มีแบบ Holiday Special อย่างแบบว่าเป็น Werewolf by Night อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันถูกป่ะมันก็เป็นธีมแบบหนังสยองขวัญย้อนยุคที่นี้เองเนี่ยเรื่อง Secret Invasion เขาก็มีธีมของเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือธีมหนังสายลับนั่นเองนะครับผมซีรีส์สายลับนะครับเรื่องราวนี้เองเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้มีตัวละครจาก Marvel หรือไม่ได้มีเอเลี่ยนสครัลนะเราจะคิดว่ามันเป็นซีรีส์สายลับไปเลยนะครับผมเป็นซีรีส์สายลับอาจจะไม่ได้แบบเป็นหนังเท่าไหร่เพราะว่ามันมาธีมซีรีส์ถูกมาเรื่องราวเนี่ยมันจะเล่าได้แบบละเอียดกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็มีการโชว์ให้เห็นถึงมิติต่างๆเนี่ยเยอะกว่าในหนังคือหนังเนี่ยมันมาปุ๊บเล่าปุ๊บเซตปุ๊บตุ้มปุ๊บสู้ปุ๊บอ่ะมันจบเลยถูกปะอันนี้เองอ่ะมันค่อยๆบิวบิวบิวไปซึ่งบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้มาจากการดูตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ กูไม่เคยดูหนังอะไรของ Marvel แล้วเครียดขนาดนี้มาก่อนครับ Eternal ที่ว่าจริงจังแล้วเนี่ย Secret Invasion เนี่ยรู้สึกว่าตึงกว่านะครับผมคือแบบว่าโทนเนี่ยมันมืดมันหม่นไปทั้งอันเลยนะครับแต่ตรงนี้เข้าใจได้ว่าเขาต้องการจะสื่อออกมาแบบนี้แล้วก็นอกจากโทนที่มืดที่หม่นมีแต่ความเครียดแล้วเนี่ยนะครับผมมันแบบเข้าใจเลยว่าเรื่องของสายลับมันกดดันจริงๆอ่ะแบบมันไม่ได้เป็นเรื่องราวฮีโร่ที่อุ้ยฉันมีพลังซูเปอร์ฮีโร่ไปถล่มศัตรูให้มันกระจุยกระจายเลยดีกว่าอันนี้มันเหมือนมันต้องค่อยๆสืบมันต้องค่อยๆตามหาเรื่องราวต่างๆแล้วมันแบบเครียดอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ทำให้มันเครียดเลยก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอารมณ์ขันเลยเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับคือแบบว่าถ้าปกติดูหนังเนี่ยอย่างตัวอย่างล่าสุดเลยเพิ่งไปดู The Flash มาเนี่ยนะครับ The Flash เองเนี่ย ในช็อตที่มันดูจะเครียดหรือมันมี tension หรือว่ามันอาจจะเป็นการเล่าเรื่องที่อาจจะน่าเบื่อเขาก็จะใส่อะไรตลกตลกมาทำให้มันไม่ได้แบบเครียดจนเกินไปเป็นการลด tension แต่อันเนี้ยบิวมาเต็มเลยนะครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีความรุนแรงมากๆด้วยครับนับได้ว่าเป็นสำหรับผมเองนะรู้สึกว่ารุนแรงที่สุดใน Marvel แล้วคือจะถามว่าถ้าเทียบกับ Moon Knight เนี่ย Moon Knight ก็รุนแรงนะครับผมแต่ Moon Knight มันยังมีความแฟนตาซีกว่าไงแล้วก็อ่ะหรือไปเทียบกับแบบซีรีส์ Falcon and Winter Soldier อย่างเงี้ยโอเคมันก็รุนแรงมีช็อตรุนแรงเหมือนกันแต่โดยรวมช็อตรุนแรงน้อยกว่านะครับอันนี้แค่ตอนหนึ่งเนี่ยเราเห็นทั้งเลือดเห็นทั้งฉากโหดๆอะไรเต็มไปหมดเลยบีบหัวใจอ่ะคือมันไม่ได้โหดแบบว่าอุ้ยซูเปอร์ฮีโร่มาต่อยกระเด็นโอ้ทะลุกำแพงมันโหดแบบโหดในคนจริงๆอ่ะคือมันแบบมันเป็นเหมือนซีรีส์คนมากกว่าที่จะเป็นซีรีส์ฮีโร่นะครับถึงจะมีสเกลอยู่ก็ตามแต่แต่บอกไว้เลยว่าโหดมากๆนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเครียดมากตอนที่หนึ่งนะครับให้คะแนนนะอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะบิวอัพไปตอนถัดไปเยอะตอนถัดไปเนี่ยอาจจะบึ้มบั้ม peak ขึ้นมาแบบโอ้สุดตีนเลยถูกป่ะตอนแรกเนี่ยนะครับผมมันยังแบบโอเคมีความบิวอัพอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าแค่ตอนแรกอย่างเดียวนะผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนละกันนะครับสำหรับนะสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนคลับ Marvel ทั่วไปที่แบบอาจจะไม่ได้ติดตาม comic ดู MCU มาเนี่ยก็จะรู้สึกเฮ้ยเจ๋งนี่หว่านู่นนี่นั่นถูกป่ะแต่จะมีในอีกกรณีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นกรณีสำหรับความ bias เล็กน้อยนะครับผมคือจริงๆผมก็ต้องพูดแหละว่าทุกคนนะมันก็มี bias มาถูกป่ะอันนี้เป็นมุมมองที่ผมรู้สึกว่าผมตัด bias ตัวเองออกไปแต่ทีนี้เองเนี่ยถ้าเป็นมุมมองแบบจริงๆของผมที่มี bias ของตัวเองด้วยมีความเอ็นเอียงของตัวเองด้วยเนี่ยผมให้ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับคือถามว่าเครียดมันดีไหมเนี่ยมันมันก็แปลกใหม่ถูกป่ะมันก็เจ๋งดีแต่ผมรู้สึกว่ามันเครียดมากๆจริงๆอันนี้ข้อที่หนึ่งที่รู้สึกว่าดูออกมาแล้วแบบเออมันก็สนุกนะแต่แม่งแบบตึงหัวเลยอะสองนะครับผมผมอ่าน comic เรื่อง Secret Invasion มาแล้ว แล้วสเกลอ่ะมันโดนลดลงมาเยอะมากเลย แต่เข้าใจอันนี้เข้าใจได้ว่ามันไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะมันจะทำให้สเกลเดียวกับทางใน comic ก็คงไม่ได้ถูกป่ะ แต่อันนี้พูดตรงๆว่าเราก็ลบ bias ออกไปไม่ได้ เพราะว่า Secret Invasion ใน comic ของผมเองอ่ะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่สนุกที่สุดของ Marvel แล้วก็มีการ build up มานานมาก แล้วก็รวมไปถึงสเกลมันยิ่งใหญ่มากๆอ่ะคือแบบแม่งระดับ Avenger Infinity War Endgame อ่ะถูกป่ะคือมันทำเป็นหนัง Avenger สอง part สาม part เลยก็ยังได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็มี bias ของตัวผมเองไปนิดหน่อย แต่โดยรวมเนี่ยนะครับก็ถือว่าออกมาดีอยู่ดีนะครับผมไม่ได้รู้สึกผิดหวังได้อย่างใด ถ้าเป็นคะแนน bias เนี่ยผมจะให้ เจ็ดจุดห้า แต่ถ้ารู้สึกว่าตัดความ bias ออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องความตึงที่รู้สึกว่าผมรู้สึกโอ้โหมันตึงมากเลย คือแบบตึงสุดๆกับเรื่องราวที่ผมติดภาพ comic มาเนี่ยอ่ะก็คือ แปด นั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่โอเคนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูตอนสองแหละเพราะว่ามันบิวอัพมาแบบจัดเต็มเลยถูกปะแล้วรู้สึกว่าตอนสองเนี่ยมันจะแบบเข้มข้นแบบบึ้มเลยแบบพุ่งปูดเลยพุ่งปูดเลย J curve เลยพุ่งแบบระเบิดอะความมันแม่งระเบิดชัวร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทีเด็ดเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตอนสองตอนแรกนี่ดึงตึงมาเลยนะครับแต่ก็คาดว่าตอนสองก็น่าจะตึงเหมือนกันแหละครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยผมรู้สึกว่าอีกหนึ่งจุดแข็งของเรื่องนี้คือการเอาตัวละครที่มีอยู่แล้วมาเล่าเรื่องสมเหตุสมผลนะครับผมคือจู่ๆสกรัลมันจะมาแบบเฮ้ยฉันมาปลอมแปลงเป็นคนบนโลกเนี่ยเออมันมันทำทำไมวะถูกปะมันต้องแบบหาเหตุผลมาให้แล้วตรงนี้เองผมคิดว่า Marvel อะบิดเรื่องราวเก่งเว้ยทุกคนคือแบบว่าถ้าจู่ๆจะมาบอกว่าโอ้ฉันรอบอยู่ในโลกมาห้าร้อยปีแล้วโอ้มันอาจจะฟังดูตลกถูกปะอันนี้เรียกได้ว่า Marvel อะ แต่งเรื่องราวต่างๆมาให้มันลงล็อกได้ดีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เจ๋งเพราะว่ามันแบบมันไม่ได้รู้สึกขัดหรือมันไม่ได้รู้สึกฝืนเลยเราแบบเราจะสงสัยว่าเอ้ยสกรัลมันไปอยู่ไหนมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าคุณไปดูเรื่องนี้คุณจะรู้สึกว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเราก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเออมีความแบบขัดเท่าไหร่แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนอกจากไม่ได้รู้สึกขัดแล้วนะครับการนำความสัมพันธ์ต่างๆของตัวละครมาใช้หรือว่าปมประเด็นต่างๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน make sense นะครับผมคือแบบว่าเออทำออกมาเนี่ยเออ make sense จริงๆแหละรู้สึกว่าออกมาดีเลยนะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันมันโอเคมันมันมันไม่ได้แบบมีจุดที่เป็นแบบเฮ้ยรู้สึกแม่งๆว่ะรู้สึกขัดว่ะจากการที่ดูเรื่องนี้ตรงปมของเนื้อเรื่องนะเดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงยังไงตอนแรกถ้าเอาคะแนนแบบจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าจัดไปนะครับผมแปดคะแนนนะครับอ่ะตามนี้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ